ครับสวัสดีครับ
เออสับหน่อไม้ส้ม
นี่ลุงสันนะพี่น้องเด้อพอดีวันนี้ มาดูวิธีการทำหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
อ่า
หนุ่มน้องไม่ดองเพื่อน
อืม
ก็หน่อไม้ดอง
น้องไม่สมน้องไม่ดอง
อันนี้ ยังไงเอาหัวสดๆมาอย่างนี้
เอาเอาอย่างนี้แหละอ่อนดีนี่
เออ
เราต้องทดเป็นน้ำมันหัวน่ะ
เออ เอาต้นๆนี่ล่ะ
เอาคุยเขาฟังหน่อย
เอออ่อนดีอ่อนดีนิ่มดี แซ่บดี
คน คนอีสานคนลาว
เออ
เราต้องทดนี่ก็ว่าปอก
อืม
อ่า
ก็ว่าตัว ก็ดอง มันอ่อนดีนิ่มเดียว พอสนเขาก็มาปอกปอกก็ใส่แกนมันเปียกมันเขาก็เอาทิ้ง
เออ
อ่า
มันเขาก็มาสาใส่น้ำไม่
คุยหลักการ
เอาเอามันเอามันอ่อนดีตัวเนาะ
สมใส่ไห เออใส่เกียร์ใส่
อืม
ไหไว้แต่แกงใส่ปลาคอใหญ่พอถึงตัว
แรกตอนแรกทำยังไง เทศประเด็กเรื่องอะไร
แกง แกงใส่ปลาคอใหญ่
เออ
แกงใส่ปลาเข็งใหญ่
เออกำลัง
ใส่หัว
เออแกงใส่หวกแซ่บดี
ก็วิธีทำกับเอาหน่อไม้มา ปอกเปียกแล้วก็มาทำ ใส่เกียร์
บอกวิธีทำกันนั่นแหละบอกวิธีทำให้ให้เพื่อนรู้
โอ้บอกวิธีทำเอามาสับสับเนี่ย
เออ ขั้นตอนแรกไปหามาจากไสก็บอกมาที่ไหนให้เพื่อนรู้ที่ไหน้
โอ หามาแต่พุ่นอ่ะ ซึ่งพุ่นอ่ะ ลูกเขาลูกเขาพุ่นอ่ะ
เอา
อืม
เออหามาแต่ลูกเขาแบกขึ้นเขาพุ่นอ่ะ
ไปหามาตะบนเขา
อืม
โอ้หายากเนอะ
หาอย่างตัว
หายากอะเนาะ
กว่าจะ
ทางไปหาผู้แล้ว
อืม
กว่าจะได้อย่างขนาดนี้พี่น้องเอ้ยคุณ
ผู้น้อยผู้น้อย
เออ
เออ เดี๋ยวผู้ใหญ่กำลัง
วันนี้การดองเนี่ยดองดองยังไงดองเอ่อ
แล้วก็แช่น้ำ
เอาแช่น้ำมันว่าเอาแช่น้ำ
จักมือวันนี้
สองวัน
อืมวันเดียวก็ได้สองวัน
สองวัน
วันเดียวก็ได้เออ
ก็ได้ อืม เราจะสะดวก
ขึ้นหนึ่ง
น้ำเขาต้องหึงเขาว่าแซ่เรียนได้จะเอาหึง
เออ มาแช่ แช่แช่น้ำให้มันออกก่อน แช่แล้วก็มาคั่นเกียร์ เป็นหน่อไม้ส้ม เอาไปขั่วใส่เนื้อแกงใส่ไก่แกงใส่ปลาค่อใหญ่
อืม
แซ่บดี
น้ำมอง
ครับนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านอีสานของเรานะพี่น้องนะเพราะว่า
ไป
ขั้นตอนยังไงเนี่ยก็คือพี่น้องก็ดูตามคลิปแล้วก็
ยังไม่เรียน
ทำตามแต่ผมก็ ลุงสันเองก็ไม่เคยว่าจะทำเพราะว่าไม่เคยทำ หายังไม่เคยหาเลยพี่น้องไม่รู้จักเลยว่าเขาหาตรงไหนกัน เกิดมามีแต่ไม้ไผ่ไม้ไผ่บ้านกินแต่ไม้ไผ่บ้าน
กินแต่ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ป่าอันนี้ไม้ไผ่ป่านี่
ครับ มาอยู่มาอยู่นี่ได้กินไม้ไผ่ป่า
อันนี้น้องไผ่ป่านี่
ครับ
บนภูเขา
ขั้นตอนการทำนี่ก็ ทาง ทางตานะครับแล้วก็ทางยายก็บอกแล้วว่า ขั้นตอนขั้นตอนการทำยังไงนะพี่น้องนะก็เปิด ทำตามแล้วกันนะพี่น้องนะว่าเพราะว่าอันนี้เขาทำไป เฮ็ดยังก่อนเอาไปเฮ็ดยังก่อนนี่
ไปเห็ดหน่อไม้ส้ม
นี่หน่อไม้ส้มสับหน่อไม้
เห็ดหน่อไม้ดอง
อ๋อ
ส้ม
อ๋อ
ทำหน่อไม้ดอง
เออทำหน่อไม้ดอง
กับผักกะลาเนี่ยไทยเนี่ยนะ
เอาไปแกงปลา
จังสิรู้จัก
เออ
แกงปลาเอาไปขั่วใส่เนื้อ
ซุปก็ได้ซุปหน่อไม้ส้ม
ทำหน่อไม้ ทำหน่อไม้ส้มคันภาษากลางเขาก็เอิ้นหน่อไม้เปรี้ยว
อืม
นี่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้มหน่อไม้เปรี้ยว
นี่เหรอหน่อไม้ดองก็หน่อไม้ดอง
ทำหน่อไม้เปรี้ยวนะ
แต่หน่อไม้ดองแต่
หน่อไม้
หน่อไม้ดอง
เรียกเรียกได้หลายภาษา
อ๋อก็ ก็ลุงสันก็ขอขอบขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณครับผู้ชมที่ชมคลิปนะครับแล้วก็จะลืมกดติดตาม ลุงสันและก็ทีมงานลุงอีสานบ้านนาทุกๆคนนะครับคือการทำอาหารการกินอยู่ถือว่าอยู่ในทีมงานนะครับ
อาหารอีสานอาหารอีสาน
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ